นี่ใครวาดครับ โอ้ รอรอไปนิดนึงนะครับ
โอ้ ก็เวลาวาดรูปผมนี่ไม่ยากนะครับให้คิดถึงแอนทิติมาเอาไว้นะครับ คือ ตลกสิตลกสิ เห็นความวอดวายคนอื่นครับ หรือว่าจะเป็นคุณก้องปิยะก็ได้นะครับ เราใช้ทดแทนก็ได้ หรือจะเป็นพี่หม่ำจกบกใส่แว่นก็ได้ ก็ทดแทนได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับวันนี้ครับแกงสามชาวันนี้ แม่ พบกับคุณโหน่ง
มาแล้วมา
พบกับคุณส้มเช้ง
เอาละเหลือเหลือไม่กี่คนละเหลือไม่กี่คนละ
งั้น มึงเตี้ยสุดมึงเป็นตุ๊กกี้แล้วล่ะ ผู้ชายคนนี้นะครับใครเคยดูกัปตันสไตล์ไหมครับยกมือนิดนึงได้ไหมฮะ ผู้ชายคนนี้เขาอยู่ในลิฟต์ครับ
อ๋อกันใหญ่
อะไรครับ
ใครๆเขาก็เคยอยู่ในลิฟต์ครับพี่
แต่เขาไม่ได้อยู่ในลิฟต์แบบคุณอย่างนี้นะ ก็อยากจะบอกว่าของที่อยู่ในกางเกงเป็น stand-in นะครับ ขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์วาดรูปมาให้นะครับนะอยู่ทางนี้ใช่ไหมครับผมขออ่านชื่อนะครับ นะจ้อนินจานะครับใช่ไหมครับ เป็นคนวาดใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับไม่ค่อยมีคนวาดรูปให้ผมที่ดูดีกว่าตัวจริงอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าไงแล้วคอนเสิร์ตใหญ่ผมวาดให้ทั้งคอนเสิร์ตเลยนะครับ เขาลังเลครับเขาลังเล เขาลังเลนะครับขอบคุณนะครับเก็บไว้ ทีมงานเก็บอย่างดีนะครับ เก็บดีๆนะโอเคเยี่ยมมากเลยนะครับเอาละครับถึงช่วงคัตโตะพบประชาชนแล้วนะครับ สวัสดีครับ การที่เราไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเวลาเรา เราอยากจะถ่ายรูปกับศิลปินเนี่ยมันไม่ใช่ว่า คือยิ่งคนที่โตขึ้นเนี่ยมันจะอายไงฮะเฮ้ยแกแบบมันจะเป็นอะไรไหมอะอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยเดินลงมาหาเลยแล้วกันเพราะว่าตรงนี้เป็นคนที่ สูงวัยแล้วทั้งนั้นนะครับ อะไรนะครับอยากจับมือขอโทษนะครับผมขออนุญาตพี่ๆนะครับ เป็นคนวาดรูปครับ มีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ไม่ไม่ต้องอ่ะแค่นี้ก็มันแล้ว คัตโตะมีสโลแกนประจำตัว ถึงคัตโตะจะไม่ออดอ้อนแบบพี่เบิร์ด ไม่เลิศแบบนาวินต้าไม่เซ็กซี่ซาบซ่าแบบปีเตอร์คอปเดเลนดัมไม่มันเหมือนฝันดีฝันเด่นแต่ตัวเป็นๆรูปหล่อเหมือนบี้เดอะสตาร์ ไม่ต้องขอบคุณพูดเล่นอ้าว
นะ นะเกือบทำผมรักนะแล้วนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมขอจำช่วยจดอันตะกี้ให้ได้ไหมครับ ช่วยจดตะกี้ไหมฮะจะเอาไปเล่นงานหน้า ไม่ต้อง
ได้เลยได้เลย
จดให้หน่อยนะครับเป็นจะได้ไปก๊อปปี้ไปเล่นงานหน้าไม่ต้องคิดใหม่นะครับ ผมผมไม่ตลกครับผมเป็นคนหน้าตาดี นะครับสวัสดีครับ น้องก็อยากจับมือโอ้ยโอ้จะดีเหรอครับ จับมือกับผมไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่าจับกับแทนนะครับ แทนตรงที่เป็นโนสีแดงตรงนั้นเป็นคนที่เข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้างมือนะครับ จะไปจับมือเขานะครับ ใครใครจะจับมือนะครับ อันนี้เป็นการโบยแล้วนะครับ อารมณ์แบบว่าครูขาไอ้นี่อยากตอบค่ะ นึกออกไหมครับ เจ้านายครับไอ้นี่มันสงสัยครับเรามีคนแบบนี้ทุกออฟฟิศนะครับ ผมเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ เอา ร้องได้ทุกเพลงครับแต่เขาไม่ได้ร้องเพลงผมเลยนะครับทีนี้ มาเดินมาด้านนี้นะครับนี่ก็ดูอารมณ์ดีนะครับนี่ก็ดูอารมณ์ดีผมไปนู้นดีกว่า ฮะอะไรนะครับนี่ครับนี่แล้วกัน ทางนี้ขอเพลงไว้นะครับ อ่าผมถามเลยแล้วกันครับ ทำงานอยู่ที่ใช่ไหมครับ อยู่แผนกอะไรครับ ไม่บอก
อ้าว
อุ้ย ทำไมครับอยู่แผนกอะไรครับ
อะไรนะคะ
อยู่แผนกอะไรครับผม ครับ
ชี
บัญชีเหรอครับปีนี้มีอะไรอยากจะบอกกับเจ้านายไหมครับ
ฝากไปถึงสแตมได้ป่ะ
ฝากไปถึงสแตมป์ คือมาดูคอนเสิร์ตหรอไหม นึกออกไหม ใช่สิ ผมไม่ใช่โค้ช The Voice นี่ ชอบเหมือนกัน แต่ความรักกับความชอบไม่เหมือนกันนะครับ จะรักต้องเลือกได้อย่างเดียว ชอบเราอาจจะชอบได้ทุกคนนะครับแต่เราต้องรักได้แค่คนเดียวนะครับ ขออีกทีขออีกทีชอบชอบ
ชอบคัตโตะค่ะแต่ว่ารักสแตม
เฮ้ยแทนมาลงนี้มาลงนี้
<laughs> มันน่ากลัวมากลงไปน่ากลัวมากเลย
ตรงนี้ดู ทุกคนไม่ไปไหนกันเลยเหรอครับอย่างนี้ไม่มีธุระกันใช่ไหมฮะ
รถยังติดอยู่ครับ
มีธุระมีธุระนะครับ มีเพลงอะไรอยากให้ร้องไหมฮะไม่งั้นผมกลับแล้วนะครับ เพลงของสแตมป์ดีไหมฮะ ก็ดีนะ น่ะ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 
อะไรบ้าง
มาเราร้องเพลงอะไรกันต่อดีพี่เนี่ย